ท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมกลับมาในรายการแหล่งข่าวรอบเกาะทางคลื่นไอเดียทีวี8นะครับก็ มีข้อความมา ใช่ไหมครับ อ่านไม่จับ อ๋อวันนี้สาวช่วยไม่อยู่ นุ่มล่อสู้ๆนะคะอ๋อขอบคุณครับ <laughs> ไปปักกินข้าวแล้วต่อคำบนนักออฟ กันตานุ่มล่อวันนี้เราไปตึงบ้านแลกกับแมวแล้วลูกก็เขาชุบว่าโผล่วะ <laughs> ร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ท่านได้ส่ง
เอ้ ย
SMS เข้ามาแล้วก็อีกอันนึงนี่ก็ช่องทางนะครับย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งช่องทางที่ท่านสามารถที่จะสื่อสารติดต่อการสื่อสารกับทางทีมงานไอเดียทีวี8ได้ ส่ง SMS เหมือนที่ตอนนี้ที่ขึ้นหน้าจอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ส่งมาทางหน้าจอก็คือพิมพ์ทีวี8เว้นวรรคอีกนึงแล้วก็ตามโดยข้อความที่ท่านจะเขียนและจะเขียนอะไร แล้วก็พิมพ์ไปที่หมายเลข4642244นี่คือช่องทางหนึ่ง อีกช่องทางหนึ่งท่านจะติชมรายการหรือจะนำความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์กับท้องถิ่นผ่านทางรายการไอเดียทีวี8ผ่านทางรายการใดผ่านทางรายการ แหล่งข่าวรอบเกาะท่านก็สามารถผ่านทาง Facebook ได้ www.facebook.com/ แล้วก็ ideatv8 Phuket นะครับนี่คือช่องทางทาง Facebook อีกช่องทางหนึ่งสำหรับท่านที่มี iPhone iPad ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน โดยพิมพ์ Idea TV 8แล้วท่านสามารถรับชมรายการสดและก็รายการย้อนหลังได้ทันทีนะครับสำหรับรายการแหล่งข่าวรอบเกาะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ก็พบกับท่านผู้ชมเป็นรายการสดแล้วก็จะมารีรันวันอังคารวันพฤหัสนะครับอาจจะได้พบกันในช่วงเช้าบางไรบางนี่ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณปาลี ปาลีนี่เป็นแม่บ้านอยู่แค่ ส่วนอาหารแห่งหนึ่งนะครับในเมืองภูเก็ตก็ชมรายการอยู่บ่อย ก็ขอบคุณมากที่ได้ที่ชมกันมานะครับบอกว่า รายการนี้มีประโยชน์มากก็แม้ว่าปาลีจะฟังภาษาใต้ภาษาภูเก็ตอาจจะได้ไม่หมดแต่ว่าฟังแล้วรู้สึกว่ามันบายใจก็ขอบคุณกับปาลีครับปาลีผ่านทางปานึ่งมาอันนี้ มิตรรักแฟนรายการก็ชมกันมาตลอดนะครับก็ขอบคุณอ่ะก็ว่ากันไป สำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับที่ท่านจะโฟนอินที่หมายเลขโทรศัพท์ 076 212 921 นี่คือเบอร์โทรศัพท์ของทาง ไอเดียทีวี8นะครับ กลับมาคุยกับอาจารย์มงคลรัตนากันต่อ ช่วงนี้ก็เวลาก็โดยประมาณก็ประมาณ20กว่านาทีนะครับเราก็จะได้คุยกันวันนี้อาจารย์มงคลมีอะไรที่จะมานำเสนอ
ครับ ครับแต่เดี๋ยวคุณอำนวยพูดนะครับ
ครับ
ฐานผู้ฟังทางบ้านว่าฐานสามารถที่จะติดชมรายการนะฮะของเราตามเบอร์โทรศัพท์ตาม
ครับ
FNF อะไรแกให้ไปตามเบอร์นี้นะฮะ
ครับ ครับ
ผมไปงานศพที่ผมนำเรียนฐานผู้ชมทางบ้านนิดนึงว่า
ครับ
ผมไปงานศพที่วัดพระทอง
ครับ
ตอนนี้ศพก็ยังตั้งอยู่ นะฮะทายาทของผู้วายชน
ครับ
ได้มาถึงตอนรับผมเลยก็บอกว่าโอ้ พี่มงคลไปออกรายการนี้เข้าถา
อืมอืมครับ
ไม่นานป่าท่าทองคาเรามันหมดเข้าไปเพื่อป่าท่าทิ้นสู้นเม็ด
ซูนครับ ครับ
สู้นเม็ดลงไปเพื่อ
ซูนเคลือมเลยนี่
สู้นเขือมลือซึ่งการนี้แกฐานก็บอกว่าพี่มงคลไปออกตาเดี๋ยววันนี้ถ้าผมสามารถติดต่อทางท่านี้ได้ผมจะให้ทางผู้อำนวยการท่านี้
<laughs> ครับ อืม ครับ
นะหรือว่า
ครับ
คุณอำนวยช่วยสนับสนุนอะไรแบบนี้ซึ่งผมบอกว่ายินดีครับ
ครับ ครับ
นะเพราะเวลาผมก็เลือน้อย นะเลือยิบตามปีกับรอย
ครับเวลาเลื่อนน้อยนี้ไม่ได้ไม่ถึงว่าเวลาไม่กี่นาที
ไม่ใหญ่ไม่น้อย
ครับแต่ว่าเวลาของ
อายุเพราะมัน
วงจรชีวิตนะครับแต่ว่าถ้าผมแลหน้าตาอาจารย์มงคลเลยอย่างไกลอย่างไกลอย่างไกล
ครับ อย่างเกยอย่างเกยอย่างเกยอย่างยุเกยอย่างยิบตามปีก็รู้
แล้ว
ก็ปล่อย
แลกภาษาชาวบ้านว่าอย่าเธออย่าแคบคนตาอย่าแคบแลกเหลืองตายตา
ไม่แก็บ
อย่าแคบวักอย่าแคบเอาวักมือยมบาลตาเพราะว่าต้นมือไม่ถึงขั้นกับทุยน้ำลายไม่พ้นชาติที่
ครับ เอาละครับ
<laughs>
เดี๋ยวผมมาเข้ารายการ
เอาว่ากัน
ถ้ามาวันนี้ผมจะนำคำไล่มาเสนอ
ครับ
คำที่ผมจะนำเสนอคือวันนี้ผมเชื่อว่า ไล่ฐานนะ
ครับ
แม้แต่คุณอำนวยเองก็ไม่เคยได้ยินคำนี้ถึงได้ยินมาก็ลืมแล้ว
ครับ ครับ
คือ ขี้กา
อ๋อขี้กา
นามขี้กา
นั่น ครับ ถ้าไม่เด็กๆเคยได้ยินแต่ลืมแล้วจริงแล้ว
เธอลืมแล้วใช่
ลืมแล้วจริงครับ
ไหม ไม่รู้ว่าที่มามันเป็นปัจจุบันใช่ไหม
ครับลืมแล้วจริงจริง
นามขี้กา
ครับ
นามขี้กานี้ผมจะพาท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับ
นะแล้วผมจะอธิบายความให้ท่านได้เห็นภาพ
ครับ
ท่านผู้ชมครับท่านจะเห็นว่า ไอ้นามขี้กาเนี่ยนะ
ครับ
มันมีเรือนแต่ละคนเขาอยู่บนเรือนเขาไม่อยู่บนบ้าน
เออ ยกบ้าน
เรือนก็ยกเรือน
คืออันนี้คือให้พี่น้องต่างจังหวัดได้รับทราบด้วย
ครับ
เรือนในที่นี้ก็คือบางแห่งก็เรียกเรือน
เรียกรน
เรือน เรือนเรือน
บางแห่งก็เรียกรนบางแห่งก็เรียกเรือน
ยก บ้านยกสูงนะ
บ้านยกสูง
มันมีใต้ทุน
มีใต้ทุน
ใต้ทุนครับ
มีใต้ทุนบ้าน
ครับ
ทีนี้ใต้ทุนบ้านทีนี้แต่แรกนี่เขาหุ้งข้าวโดยโพนี่คือไอ้เตา
ครับ
หุงข้าว
ทำกับดินเหนียว
ทำเป็นดินเหนียว
ครับ
แล้วก็มีโพ มีโพเท็จแล้วก็หุ้มด้วยไม้ฟืนหุ้มด้วยท่านหุ้มด้วยไม้ย่างไม้ได้ไม้
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวครับเขาอยากคัดนิดนึงเขาอยากถามว่าโพกับอังเหลาเนี่ยอันเดียวกันไหม
อังหลอ
อังเหลาโพอังเหลา
มัน คือไม่ใช่คือว่าโพเนียนโพกับอังหลอเนี้ย
ครับ ครับ
ป่าเนียนนะอังหลอนี่มันไม่ความมันต่างขึ้นมามันนี้กับโพกับอันเดียวกันเนี่ยถ้าผูขึ้นมานะ
อ่าคือความหมายเหมือนกันแต่ว่าวิธีการที่เราจะใช้ซับลงไปกับคำกับมันนั้น
เหมือนกัน ครับ
มันคนละแบบกัน
ครับครับ
ก็คืออังเหลาก็คือสามารถที่เคลื่อนย้ายได้แต่ถ้าโพนี้เคลื่อนย้ายไม่ได้
ครับ ย่อยยุ่งตรงนั้นตังตรงนี้ตรงนั้นเลยโพถึงทีนี้พอตั้งพอหุ้งข้าวบนโพหรือทำกับข้าวบนโพเท็จแล้วล้างถ้วยล้างชามล้างให้เขลือมพอล้างเขลือมแล้วก็เท
ครับ ครับ อืม เกลือมแล้ว ครับ
น้ำลงไปข้างหลังใต้ทุนเนี่ยใต้ทุนบานถึงบางบ้านนั้น
อืม
บางบ้านนั้นเขาทำถอมา
ครับ
ก็ทำถอรับน้ำแกล้างถ้วยล้างชามข้างบนเนี่ยล้างหม้อล้างแกง
อืมครับ เห็นภาพ
บนนี้เท็จล้างวักล้างอะไรเห็นภาพไหม
เห็นภาพเห็นภาพเห็นภาพ
เห็นภาพแล้วก็มีถอแล้วก็ลาด
อ่า
ไปน้ำก็ไปตามถอ
ไปตามต่อ
ถึงทีนี้อันนี้พอน้ำไปตามถอแล้วพอมันลงไปตามถอแล้วใช่ไหม
ครับ
ไอ้น้ำในถอเนี่ย มันไปเป็นปลั๊ก
เป็นปลั๊กแล้ว
เป็นปลั๊กแล้วแล้วก็เป็นปลั๊กพอเป็นปลั๊กเท็จ
ครับ
มีทั้งหมูมีทั้งเป็ดมีทั้งไก่ลงไปคลักในนั้นเนี่ย
อืม อืม ไปคลักไปในนั้นอ่า
ไปคลักก็คือไปเกลือไปคลุกไปคลุกไปคลัก
ไปคลุกนี่ไปเกลือกไปคลุกแล้ว
ไปอยู่ในนั้นเนี่ยแต่พออยู่ในนั้นเท็จน้ำนั้นเนี่ยมันเป็นน้ำขี้กา
อ่า ครับ อ๋อ
แล้วในขณะเดียวกันน้ำนั้นเนี่ย เป็นปุ๋ยไปในตัว
อ๋อรอย
เป็นปุ๋ยเปลือ
ครับ
เขาเอาเมื่อเขามีต้นโชนมีโชน
อ่า
มีโชนมีใบชาพลู
อ่า
แล้วก็มีพักมีเล็บคลุดเล็บเล็กแกปลูกข้างๆแถว
มีเล็บครุฑเล็บครุฑก็ยัง อ่า บาง บางบ้านก็พกตำลึงด้วย
แถวนั้นเนี่ย
ครับ
มันเคยกลายเป็นปุ๋ยเลยน้ำ
ท่านผู้ชมครับที่อาจารย์มงคลรัตนาผู้ตึงโชน โชนก็คือออดิบ
ออดิบออดิบลูกคูณบางแห่งก็เรียกต้นคูณ
ออดิบ อ่า ต้นคูณออดิบนะครับ
นะ เนี่ ยทีนี้มันมีมันใบชาพลูใบไรด้วยนะ
ครับ
ทีนี้พอเท็จแล้วตรงนั้นเนี่ยมันเป็นปุ๋ย
อืม
ถึงทีนี้ไอ้น้ำขี้กานี้ถ้ามาใช้ในลาด นะในเมืองป่านี้
อ่า ครับ
นะ
ครับ
เขาเรียกว่าน้ำในคูน
อืม
น้ำในจุ้ยกาวแล้ว
ตุยกาว
น้ำในจุ้ยกาว
ตุยกาว
ไอเนี่ยมันเป็นเวลาไอ้เจ้าหน้าที่
ตัก
ผ่านโรงหรือไอ้
อ่า
กรรมกรหรือว่าคนงานของเทศบาล
ครับ คนงานของ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม
มาถึงคุยขึ้นมาไอ้นั่นเนี่ยเป็นขี้กา
ตักขึ้นมา อ่า ขี้กาอ๋อดำดำ
ดำ
สรุปก็คือน้ำขี้กาก็คือน้ำขี้เหมือนของขี้กาขี้กามันดำ
กามันดำอยู่แล้ว
อ๋อครับ
มันขี้กาเขาเรียกน้ำขี้กาโอ้ทีนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับครับอ๋อแสดงว่ากาตัวดำอ๋อถึงน้ำมันดำดำเหมือนกาก็เลย
นะ คือมันดำเหมือนกา
อ๋อ
มันตกปลอกตกกลูตกกลู
ตึงบางออแล้ว ครับตึงบางออเลยตึงบางออเลยอ๋อครับตึงบางออ
ถึงบางอ้อเลย นี่คือน้ำขี้กา
น้ำขี้กาอ๋อ
กับเนี่ย
มันตึงเป็นปุ๋ยได้ป่ะได้
มันเป็นปุ๋ยและทีนี้ข้างหลังกันใต้ทุนนะเขาจะไม่เอานั่นถ้าว่าเขาแลว่ามันมีกลิ่นสักนิดน้ำนั้นมันไม่ได้เลยไม่ได้เลยมันมีกลิ่นกับบางบ้านก็เทลงมาข้างหลังเลยทีนี้ไม้ข้างบนก็ไอ้แกห้องครัวตรงนั้นนั่นนะผมเชื่อว่าฐาน
ครับ ครับ ครับ
ผู้ชมต่างบ้านลุ้น ฐานหน่วยนี่ก็คงจะได้เห็นก็คงจะทันแน่เพราะว่าไม้พื้นแกในครัวก็ใช้ไม้มาลูกกับไม้ไผ่ตรง
ครับ ครับ หมายมาก ครับ
มาเป็นอัน
ที่ก็เรียกว่าหมายเพ้ยนะ
นะ ขวาไม้ไผ่เนี่ยเป็นขวา
ครับ อืม
แล้วก็เวลานั้นเขาก็เวนฉองไว้เขาก็ลีน
อ๋อ
ล่อน้ำลงไปในนั้นเนี่ย
กวนพอล้างพอน้ำซาวข้าวซ่าน
ล้าง สาวน้ำสาวข้าว
น้ำข้าวซาวเทลงมา
แล้วถึงกับน้ำถ้วยล้างถ้วยล้างชามก็เทข้างหลัง
อืม
พอเทข้างหลังเลยถ้าว่าพอว่ามันไม่น้ำนั้นมันได้ไล่ไปไหน ไม่ไปไล่ไปไหนมันเป็นปลั๊กด้วยพอมันเป็นปลั๊กเขาก็เอาดินเนี่ยมาถึงท่อมเสียทีเหงา
อืมเอาเป็น อ๋อ
ย้ายมีกลิ่น
ครับ ครับ
ย้ายมีกลิ่น
ซึ่งในกรณีแต่ว่าเมื่อที่อาจารย์มงคลบอกว่าที่เขามีถอหลับไปคือไม่ลงตายทุ่นเลย
ครับ ไม่ลงใต้ทุน
หลับไปข้างบ้าน
รับไปข้างบ้าน
ถึงกับปลูกผักแสดงว่าน้ำนี่มีต่างน้ำเศร้าข้าวมีต่างน้ำได้มากๆคือมันเป็นปุ๋ยไปในตัวด้วย
ครับ มันปุ๋ยไปในตัวนี่คือภูมิปัญญาของชาวบ้านทำไม่แต่แรก
ครับ ใช่ได้ คือไม่ให้น้ำสูญเปล่า
ไม่ให้น้ำท่วมเปล่าให้มันเกิดประโยชน์
น้ำสาวข้าวน้ำสาวข้าวเนี่ยมันเป็นน้ำดีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เราก็ไปถึงปั๊บมันก็ไปทำให้รดต้นไม้มันออกงามขึ้นมา
แล้วก็มันประทมไร่ย่างไอ้น้ำนั้น
ครับ
มันเป็นปุ๋ยไปในตัว
ครับ
ตั้งเป็นน้ำตั้งเป็นน้ำสาวข้าวตั้งเป็นน้ำล้างถ้วยล้างชามหนังป้อล้างแกงในนั้นพี่ลงไปในนั้นหมด
ทุกอย่าง ครับ ตัวบางทียังน้ำตากันแล้วอะ
นั่น กาถึงดีนี้พอข้างหลัง
น้ำเพราะเวลาก็ควายควันเข้าตาเริ่มตาออกกัน
<laughs> ที่ดีน่าได้บ้านบางทีแต่ตีข้างหลังเนี่ยใต้ทุนนะใต้ทุนถึงไอ้คนที่เขาหนังทำกับข้าวเนี่ยแม่บ้านหรือว่าคนแก่คนหนังทำกับข้าวในครัวตรงนี้นะในครัวตรงนี้เขาจะมีไม้ด้านหนังอันนึง
ครับ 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 ครับ
แทนบางกู
อืม
บางกูแล้ว
บางกู
เคยได้ยินไหมบางกู
บางกูนี่ก็บางจังหวัดก็เรียกด้านไม้
ด้านไม้
ด้านไม้
แต่บ้านเราเรียกบางแห้งเรียกด่านมา
ด้านมา
บางคนก็เรียกบางกู
เอาด้านมาก็มีนะ
มีก็มี
ด้านมา ด้านไม้แต่ภูเก็ตที่บางกู
บางกู
ก็คือเอาด้านชาแพนนี่
ไม้เพศเดียว
แผ่นเดียวนะ
เพศเดียว
เอ็ดว่า ก็ไม่ตอกปานนี้ตอกปานนี้แล้วก็มีข้างๆเป็นค่าแล้วตอกบนนี่กระเท้ากระซ้ำตอกกับซ้ำชิ้นนะซ้ำชิ้นเป็นมงคลซ้ำชิ้นไหมครับ
ครับ ครับ ตามจีนจ่ายไอ้นั้นตอกข้าเลย
อ่า ตอกค่า
อันนั้นทำข้ามึง
กระต่ายด้านแผ่นเดียวนะครับ
ด้ามแผ่นเดียวมันทำบางกู
ซ้ำชิ้นซ้ำชิ้น
ตามจีน
ผมจ่ายซับพิษไม่จ่ายซ้ำแผ่นซ้ำชิ้น
นี่นะทีนี้มันเป็นตามจีนนะ
อ่า
เหลือยมาทักจีนทักขืบนึงบางพอว่าตังก็ทุดพอตังหวานได้
อืม ครับ
พอตั้งพูดได้
แต่ว่าต้องให้ดีด้วยนะด้านที่ทำมังกูเนี่ยคือ
ครับต้องให้ดีครับ
ต้องแลเขาเรียกต้องฉาดาสายช่วยดีเพราะไม่นั้น
ต้องให้เขือมต้องให้ดัดสายอย่ามีเสี้ยน
ต้องให้เขือมต้องให้เขือมต้องให้เขือมถ้าไม่เขือมตัวเดียวมันมีเซียน
อย่ามีเสี้ยน ครับมีเสี้ยน
ปั๊บปวดหนังปั๊บกระทิมนี่
ครับจิ้มไม่ได้ไม่ได้
ทีนี้ก็กลายเป็นฟรีก็ไม่ต้องห้าเข้มบงนะครับเซียนมามันบงไงเอง
ครับเนี่ ย ครับ
พอตึงหนังปั๊บดังอัดตุย
<laughs> นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยโบราณ
ครับ อ่าใช่ครับ
นะเขาจะทำกันไว้พันนี้
อ่าครับ
นะทีนี้ถึงเหลืองพอเหลืองไม่ความมาเนาะจะตรงนี้แล้วเนาะจะโผล่แล้ววัน
ครับ
ทีนี้เขากับข้าวนี่เขาจะเก็บไปเปลือบนบ้านเนี่ยเขาไม่มีตู้
เก็บเรือ
กับข้าว
กับ
มันมีเกห้าแล้ว
เกียร์ห้า
เกห้าคือเป็นหิ้งออกมาข้างบ้าน
อ่า
เป็นหิ้งก็ทำเป็นหิ้งแล้วซึ่งไม่นั่นกับบางบ้านใจฉา
กับ สายช้านะ
เอากับข้าวเนี่ยใส่ฉา
อ๋อที่เขาใส่ช้าแล้วแคว้นไว้
แฟ้นเอาไว้อ๋อบ้านนั้น
อ๋อครับ ทีนี้พอเดี๋ยวพออาจารย์มงคลพูดถึงเกห้า กับผมมีคำถามละผมก็ไม่เคยรู้ตามภาษาคนไม่รู้แต่ถ้าอาจารย์มงคลนี่เป็นปราชญ์เป็นกูรูเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เป็นคนที่กินน้ำร้อนมาก่อนเอ้ยกินข้าวต้มมาก่อนนะครับ
นะครับ นะฮะ
ถามว่าเกห้ากับเกห้อยเนี่ยเป็นปัญหาแล้ว
อ๋อไม่ใช่คือเกโห้ยโนคือทรัพย์สิน
สับสิ้นนะ
เกโห้ยโนคือทรัพย์สิน
อ๋อ
คือทรัพย์สินแทนที่ดินแทนส่วนย่างไงอะไรวันนี้นี่คือเกโห้ย
เกห้อย
บ้านนี่ก็คือเกโห้ย
เกห้อยนี่ในเก
แต่ ถ้าเกห้านี่คือหมายความมาเป็นชานสำหรับวางของ
วางกอง อ๋อหมายถึงวางกองแต่ว่าไม่ใช่มากมายได้หนัก
ไม่ชานที่เราประดับของอะไรชานนั่งซื้อชานเป็นหิ้งไงปัด
โอเคฮะ อ๋อ ไปแล่ที่นุ้ย ตา
อยู่แต่
ตางอาป่ายบมาไว้ที่เกห้า
เกห้า
อยู่แต่ตายหนังสือพิมพ์มั้ย
นะ อยู่ใต้นั่งตื้อไอ้รับเกียนนั่นไปเลย <laughs> ดีตาแดงว่าคือลบคือยบ
ถึง เออ
<laughs> ดีตาแดงว่าคือยบไปตามผู้ฟัง
ครับ ครับ
นุกนะนุกคดีเนี่ยผมเลยบอกว่าเนี่ยพอมันคือพอแท้เดียวก็จะมีฉะ เข่ง
ครับโอเค
ฉะเข่งแล้วก็จะใส่กับข้าวไปในนั้นเนี่ย
อ๋อ
ถึงทีนี้ไอ้โพนั่นโพนั่นกับ
เอ็นเคยเห็นเคยเห็น
ขี้เถาขี้ไรกับอย่างอยู่ในนั้นเนี่ยอย่างอยู่ในโพถึงไอ้ความร้อนความไรมาอยู่นั้นถึงหมดมันก็ไม่มี
ครับ อืม ไม่อ่านขึ้นเลยนะ
แล้วถึงข้างบนตรงนั้นข้างในครัวตรงนั้นนะ
ครับ
ในห้องครัวตรงนั้นนิดเดียวไม่มานะกะเขาเรียกว่าแมงวันแมงไรก็ไม่มี
ครับ
นะถึงเวลาเขากินข้าวเขาก็มุ่นตรงนี้มุ่นตัวมานี่ทีมุ่นตัวไปนี่ที
อืม อืม
นะถึงกับหม้อข้าวเลยก็ยุ่งนั่นเนี่ยหม้อข้าวเลยก็กับข้าวหนังกินคัดมาดป้าฉุบปัด
อืม สรุปแล้วว่าอันนี้ภูมิปัญญาไม่ใช่ภูมิปัญญาคืออันนี้บทบาทหน้าที่ของคนเป็นแม่ครัวนี่ต้องเนื้อสักนิดนะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
พอแรกก็ต้อง
เหนื่อย
หั่นไปกลางขวาที่ตักแกงหั่นไปกลางสายที่ตักข้าว
อืม อืม อืมอืม
หั่นไปกลางที่เติมข้าวคนนู้น
อืม อืมอืม
ทำคนนี้โอ้มันก็น่า
อืม แล้วก็ ใช้วักนี่ก็ทำโดยไรรู้หรือไหม
ครับ
วักนี่นะก็ทำโดยปลก
ปลอก
ก็ปลกนี่คูดจนเกลือมแล้วเอาวักแล้วเอาไม้มา
ครับ เออ ครับ
แล้วถึงดามวักกันเนี่ยทำเป็นไม้ย่องข้าว
อ่า
ไปในตัว
คือในอันเดียวใช้ได้สองอย่าง
ฉายได้ตามที่ยากโอ้
ทำเป็นวัก
อืม
แล้วก็ข้างท้ายนี้ถ่ายเป็นไม้กัดหม้อ
อืมไม่ยกยงข้าวยงข้าว
โยงข้าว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 เสร็จแล้วก็แต้มพอถ้า
ยงข้าว
ไม่มีตีบวยตักน้ำ
อืม
ก็เอาวักนี้ไปตึ้งตักน้ำแล้ว
ตักน้ำเรา
บางทีมาเนื่อยๆไม่ได้ตักน้ำปั๊บก็สดได้เลย
ตักน้ำตักน้ำแกงตักน้ำทึงเลยได้ทั้งปีใจวักเนี่ยเรา
ครับ สารพัดเลย
ถึงการนี้กระจายเจียนสีเจียนสีทำรับไว้ถอดปลาถอดไรไอ้พัดไว้พัดไว้ไรแบบนั้นไว้คั่วไว้ไรแบบนั้นเนี่ย
เจนสี เจียนสี
อืม
ที่ภูเก็ตเจียนสีนะครับพี่มงคล
เจียนสี
ที่กระบี่ตรังนครนี่ก็เรียกจอนจี
อืม
จอนจีเจียนสีจอนจีถ้าเป็นภาษากลางเขาเรียกอะไรตาหลิวไหม
เจียนสี อืม ตาหลิว
ตาหลิว
อืม
มาจากตาหลิวแล้วมาจอนจีแล้วมาเจียนสี
อืม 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 เจียนสีเจียนสี
เจียนสีภูเก็ตนะครับ
ครับ
มันมีหลายภาษาเหมือนกันแต่ว่าภูเก็ตก็คือเจียนสี
คือเจียนสีแล้วก็มีวัก
ที่ต่อ ครับ
มีวักแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับเวลาเรา วักนี้จ่ายได้ อันเดียว
ครับ
นะถ้าวักตักแต่ส่วนใหญ่ก็จะตักทึงก่อนเดี๋ยวต่อไปตักแกง
ตักทึง ถึง
อืม
ท่านผู้ชมครับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ
อืม
ภูเก็ตนี่จะรู้ว่าทึงคืออะไร
อืม
ก็ถ้าต่างจังหวัดก็คือทึงก็คือแกงจืดนะครับแกงจืด
ครับ ครับ
ไปทึงก็ เคยมี ผู้หลักผู้ใหญ่คนภูเก็ตไปต่างจังหวัด ไปนคร ไปทึงแกไปทึงเปิดแหละหม้อข้าวไม่ขาค่ายข้าวแกง
ครับ
ไปทึงแกไปเห็นแกงทึงกันเลย
อ่า
แกงทึง ทึงไอ้นั้นทึง โกเล
หวนหวน
โกเลกับอวนแล้วก็ใส
อ่า
่
ไต้หวนไต้หวนลูชินลูชินลูชินปลา
ทึงไอ้นั้นด้วยกับอะไรตังอุ่นตังอุ่น
อ่าตึงตังอุ่น
ตังอุ่น
อืม
ตังแกงจืดตึงบอกไม่กาไม่กาไม่กาเอาทึงสักถ้วยด้วย แม่กาว่าทึงไม่มี
อืม
นี่ไม่มีพื้นนั่นอยู่ในโม่อะไรอ๋อแกงจืด
อ๋อไม่ใช่
<laughs>
เออมันพันนีครับ
ครับ
สมัยผมเรียนนั่งชื่ออยู่ที่กรุงเทพอะ
ครับ
คดี ญาติพี่น้องทางเนี้ยทางบ้านเราเนี้ยไปเที่ยว
ครับ
กรุงเทพ
ครับ
ก็ถ้าไม่นั่นรถกับรถทัวร์มันก็ยังไม่มีที่
ครับ
หนังรถท่องเที่ยวกันไปทางใต้ระนองไปทางระนองไปทางระนองชุมพรกันเนาะ
ไปทางใต้เขานะใต้เขาไกล
แล้วก็ไปพักแกโรงแรมแกท่านนั้นรัฐดำเนิน
ครับ
นะผมอย่าไปบอกว่าโรงแรมไหนนะไปพักกันนั้นโรงแรมแล้วก็ผมมันตอนนั้นผมอยู่โดยลูกผี
ครับ ครับ
ลูกผีใหญ่นะคือหมายว่ามา ก็เอ่ยนามฐานทักนิดหรือโดยผีน้องผมกบุตร
ครับครับ
ไปเรียนนั่งตื้อแล้วก็เทศเดี๋ยวพาไปเที่ยว
ครับ
ที่นี้เหมือนคุณอำนวยพูดแต่เดียวเนี่ย
ครับ
คือว่าเวลาเขาไปเที่ยวกันเนี่ยก็ไปกันหน้าหกคน
อืม
แล้วตอนนั้นนะคนที่ไปกันอายุ50เรือ60เรือแล้วพี่แกไปนะทั้งยิ่งทั้งชาย
อืม คิดว่า คือแกนได้แรงเบสแหละ
แค่ได้แล้วพี่
ครับ
ก็ไปถึงปั๊บ ผมบอกแล้วนะนี่เอาเหลาเหลืองในอดีตมาเล่าให้ท่านฟังผมบอกแกแล้วบอกว่าอย่าทั้งคนนะ
ครับ อืม
เดี๋ยวถ้าท่านที่กินไรต้นบอกเดี๋ยวผมไปทั้งง่าย
อืม
เฮ้ยหรือไม่ไม่ผลึกไม่ผลึกไม่ผลึกเหลาวัน
ครับ ไม่ปลือ
ไม่ผลึกไม่ผลึกกันแล้วกันเอ้ยไม่ผลึกไม่ผลึกเอามาหนังกันเนี่ยไอ้ป้อมแกไปตั้งกับข้าวมาถึงปั๊บไอ้โต๊ะนี่ได้กินแล้ว
ไม่ปลือไม่ปลือ ครับ ครับ
ไอ้โต๊ะโน้นไม่ได้กินเลย
ครับ
แกทำอวดดีแกไปทั้งเองอะ
อืม
ไปทั้งเองก็ไปถึงทั้ง ทีนี้มันมาเฉพาะไข่เจียวมันมาเลย
อืม
ใช่ไหมทีนี้ไอ้พัดนี่นะ
ครับ
ไอ้พัดพักบุงก็มาเลยพักบุงมันพักไอ้ซับมันผืน
อ่า
ทีนี้ไอ้กูเหลดิ
กูเลย
ไอ้กูเหลมันก็ยังไม่มา
<laughs> กูเลยไม่มา
นะแกไปถึงบอกว่า
ครับ
เอาทึ่งนะเอาทึ่งมาถ้วยหนึ่ง
เออ เออ
นะ ทึ่งกรุงเทพมันถ้วยมันไม่ใหญ่ถ้วยมันโคมมัน
กู
ถูกไม่ถูกอะ
กู
เอาทึ่งมาถ้วยหนึ่ง
เอออ่าครับ
นะแล้วก็ใส่อวนด้วย
อ่า
ใส่อวนนะ
อ่า
แล้วก็ใส่ยี่หู้ด้วย
ยิว
แล้วก็ อะไรแต่เดี๋ยวแกว่าเป็นเส้นยา
ตังหุ่นตังหุ่น
ใส่ตังหุนด้วย
เออ
ใส่ตังหุนใส่ยี่หู้แล้วเอาใส่อวนและที่สำคัญที่สุดกุเหลอย่าใส่มาก
เออ เออครับ
นะแล้วก็ให้มีเลี้ยวมากๆหน่อย
<laughs>
ก็แกมาหนังเลยแกสั่งเสร็จแล้วแกก็มาหนังโต
ว่ากันเดียว ก็มาเลียวกับคนค่ายเลียวที่ก็เลียวเลียวเลียว
แกตั้งเสร็จแล้วแกก็มาหนังแกโต
ครับ
พอมาหนังแกโตอยู่สักพักนึงแกไปถึงยกคืนไปถึงไปกิดป้อม เฮ้ยมองคน แล้วตอนเรื่องมันทำไมเรากินเนาะ
ครับ
นะ กูยังตางี้กูจ่ายไม่นี่
เออครับ
นะปนาลาวัน
ครับ
กูยังตางี้กูจ่ายไม่นี่
อืม
กูมากินไม่ใช่กูกินฟรีทีอะ
เออ
ไม่ใช่กินฟรีเอาวัน
ทำอารมณ์เสียแล้วนะ
ทำอารมณ์เตี้ย
ครับ
ป้อมกลับไปถึงบอกย่าเมื่อกี้ ลุงแกสั่งอะไรบ้างอะ ผมฟังไม่รู้เรื่อง
อืม
มันหวาปนาเนี่ย
อืม
นะแกสั่งอะไรไม่รู้ผมฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
แล้ว คุณว่าแกสั่งอะไรอะเดี๋ยวผมจะทำให้เดี๋ยวนี้เลย
เออ
ป้อมกระบอกเลย
เออ
ป้อมกระบอกว่าอ้าวสั่งเอาไว้นานเอาไว้นานเอาไว้นานเก่งจืดมานะโขมอะไรแบบเนี้ย เสร็จมันก็ทำมาให้ตามแกตั้งกันนี่
ครับ อืม
แกตบโต ตบโตบ้าจริงไงเท่านี้ฟังไม่รู้เรื่องอยู่สั่งนี้สั่งพันนี้
<laughs> อยากไปหวังก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะ
เนี่ย
เออ
นี่ก็ทุด
ครับ
ตายเป็นพี่เลยผม
ครับครับ
ไม่
เออ
มันลุกนี่
มา เดี๋ยว <coughs> อวนนี้ท่านผู้ชมครับอวนนี้ก็คือลูกชิ้นนะครับอวนลูกชิ้นลูกชิ้นปลานะครับ
ลูกจีนครับ เนี่ย
อวน
แต่ก็ยิว
แล้วก็ ยิว
ก็คือปลาหมึก
ปลาหมึกปลาหมึกแต่ว่ามันเป็นปลาหมึกแบบผมเด็กไม่ถูก ยิวนี่เป็นขากายปลาหมึกแต่เขาใส่เย็นตาโฟนะครับยิวนะครับ
ใช่ ยิว
แล้วก็มี ตังหุ้นตังหุ้นก็คือวุ้นเส้นนะครับวุ้นเส้น
บุญแทน
แล้วก็
แต่ก็มีกูเหล
กูเล
กูเหลดีกูเหลไม่ใช่กูเหลเปล่าอัน
ก็คือ
ถ้ากูเลเปามันไม่เปา กูเลเปาก็คือเป็นหน่วยเป็นหน่วย
ครับกุเล กุเลนี่ก็คือ อะไรนะเขาเรียกกะหล่ำปีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
กะหล่ำปีนะครับนี่ คือเป็นทรัพย์เฉพาะของท้องถิ่นภูเก็ต
ก็ตองคา
ครับของท้องคาซึ่งเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับมันจะสูญหายไปซึ่งวันนี้ก็ทางรายการ ideatv 8ก็ได้ <coughs> เรียนเชิญอาจารย์มงคลรัตนะถึงเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านวัฒนธรรมจริงๆยังมีมาครับเราจะมีเรื่อยๆครับนะ
ไม่ ว่าจริงๆแล้วพ่อบาไก่นี่ตอนแรกคือพ่อเอาคือไม่มีตำราไม่มีตำราเราเอาประสบการณ์มาคุยมาพูดกันที่ได้ยินได้ฟังมานะครับแล้วก็เลยถ้าฐานที่ชมรายการก็ยินดีนะครับ
ครับ ถูกครับถูกไม่ปนีดีปนีดีครับป นีดีครับ ครับครับ ครับ
นะป้อมพูดพิษพูดทุอะไรก็ยินดีรับฟัง
กับก็คือหมายถึงว่าวันนี้ก็ได้เรื่องน้ำขี้กานะครับได้เกิดประโยชน์แล้วก็เรื่องของการฉายทรัพย์ที่การสื่อสารจริงๆก็เนี่ยเขาเรียกภาษาถิ่น
ครับ ครับ อืม อืม
กับภาษากลางในบางครั้งมันอาจจะไม่ตรงกันไม่เหมือนกันแต่เมื่อปีมงคลบอกอาจารย์มงคลบอกเนี่ยเดียวว่า
ครับ
บางชนิดเนี่ยมันจะสามารถซื้อกันได้ถึงผู้ตายก็คือเช่นว่าพัดผักบุ้งเนี่ยมันหนาอยู่แล้วไข่เจียวนี่หนาอยู่แล้วแต่ว่าทรัพย์ที่มันลึกไปกว่านั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้เดี๋ยวก็อยากให้ลูกหลานเนี่ยจะได้เรียนรู้นี่ดีกว่าพี่อาจารย์มงคลเนี่ยก็รู้ภาษากลางรู้ภาษาถิ่นด้วยถ้าเกิดไม่รู้จะไปกันเยอะเลยนะครับมันได้เลียวจริงนะครับข้อเลียวก็คือเขาเรียกอะไรครับคือ
ครับ อืม ครับ วนนัว
นะครับ
เลี้ยว
มันเลียวจริงๆแล้วครับเลียว
เลี้ยวนี่
คือเลียวนี่ก็คือข้องแต่ว่าเช่นว่า หมูกุ้งห้อยปูปลาเนี่ยคือปัดรวมกันแล้วคือเป็นเลียวนะครับเวลาเขาพัดมีพัดไรเนี่ยก็จะตั้งหมูตั้ง
ใส่เลี้ยวให้หมา
เลียวก็คือเนี้ยก็คือนอกเนื้อจากเส้นมีนะก็คือเป็นเลียวนอกเสื้อจากไอ้อื่นที่แกงจืดนะครับก็คือเป็นเลียวเช่นว่า
ครับ
ลูกชิ้นปลาหมึกอะไรแบบนี้นี่คือเลียวนะครับทีนี้คนฟังไม่รู้มันก็จะเลียวและเลียวเลียวไปล่างลานแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องเดียวมาหน้าลานไม่รู้เรื่องนะครับดีไม่ดีถ้าเป็นปลาหมาแล้วมันเลียวปนมากับปลาตีเลยยุ่งตายนะครับนี่คือการได้รวมกันอนุรักษ์นะครับภาษาถิ่นของเรา
นั่น
กบีมงคลเมจะฝากตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายรายการแล้วครับ
ครับผมอยากจะฝากท่านผู้ชมรายการนะ บางครั้งบางคราวผมอาจจะพูดไม่ตรงกับไอ้เจตนารมณ์ของท่านผู้ฟัง
ครับ
นะบางทีผมแปลของผมออกมาแบบนี้ท่านผู้ฟังอาจจะมีคำแปลดีๆกว่าผมแล้ว
ก็บอกได้
ก็ช่วยแนะนำกันมานะผมไม่ได้นั้นแล้วกับผมไม่ได้เสียใจอะไรหรอกคือท่านแนะนำมาผมก็ยินดี
ครับ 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 ดีครับ
นะครับยินดีเพราะว่าเรามาช่วยกันอนุรักษ์ประเทศถิ่น
ครับ ครับ
นะฮะป่าท่าทิ้นก็คือป่าท่าทิ้นต่างฝั่งอันดามันเราเนี่ยนะมันมีระนองกัวป้าพังงาภูเก็ตเราเนี่ยแม้กระทั่งกันตังสตูล
ครับ ไปถึงสตูลนะครับ
นะถึงสตูลเดี๋ยวผมยินดีกับผมก็กราบขอบพระคุณจริงๆว่า
ครับ
รายการนี้ไปยันถึงกรุงเทพนะครับ
ครับครับ
ไม่ไปกรุงเทพนี่ทางกรุงเทพเขาโทรศัพท์มาบางคนเขาก็
ครับ ก็คือ ครับ
เนี้ยมาเล่ามาสู้กันฟัง
เมื่อเตปีมงคลได้เปิดประเด็นมาตอนรายการผมก็ได้นำเสนอไปรอบนึงแล้วนะครับก็คือเมื่อวานผมก็ได้เจอคนเดียวกันนะครับอาจารย์มงคลนำเสนอก็คือท่านดร.ปรีดีโชติช่วง
ครับ
ซึ่งเป็นรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าอันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ท่านก็อยู่ในช่วงของการ
ครับ ไว้ทุก
ไว้ทุก
นะ
คุณแม่ของท่านก็คือคุณแม่ชวีโชติช่วงนะครับก็วันอาทิตย์นี้ก็จะมีการ
ครับ พระราชทานเพลิง
ประทานเพลิงศพแล้วนะครับก็ขอแสดงความเสียใจไปตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
หมดเวลาแล้วครับอาจารย์มงคลเรา
ผมก็นิดเดียวนะฮะนิดเดียวครับผมมา เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีเวลาผมจะมา เชิญท่านผู้รู้ลูกตัวผมเองก็ได้เราจะมาคุยกันในเรื่องของสภาเกษตรกร
ครับครับ ครับครับ
จังหวัดภูเก็ต
ครับ
นะสภาเกษตรกร
ครับ ครับครับ
นะ จังหวัดภูเก็ตเรามีสภาเกษตรกรมีองค์กรหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับครับ
ครับ ได้ครับได้ครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มงคลรัตนามาครับครับและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพบกันไหมนะครับโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ทุกท่านมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ